ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นยังไงน้องเน็ตไม่ค่อยดีเลย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมวันนี้ตัดผมหล่อมาครับ AI บอกหล่อเกินหรือเปล่าครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาทักทายกับน้องหล่อนะครับผม วันนี้หล่อขึ้นนะครับ AI สัญญาณไม่ดีบอก ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เป็นยังไงน้องเน็ตไม่ค่อยดีเลย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะครับแวะทักทายกันได้นะวันนี้ก็เปิดบ้าน สวัสดีคุณเดียสวัสดีคุณพี่มาร์คสวัสดีคุณเฟซบุ๊กนะครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาทักทายกับน้องหล่อนะครับผม วันนี้หล่อขึ้นนะครับ AI สัญญาณไม่ดีบอก ขอบคุณมากๆนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะครับแวะทักทายกันได้นะวันนี้ก็เปิดบ้าน เพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเลยนะครับผมเพื่อนๆเปิดบ้านหลายท่านเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเลยนะครับผมเพื่อนๆเปิดบ้านหลายท่านเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ เพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเลยนะครับผมเพื่อนๆเปิดบ้านหลายท่านเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมวันนี้ตัดผมหล่อมาครับ AI บอกหล่อเกินหรือเปล่าครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ เน็ตบอกเน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นยังไงเนาะเน็ตไม่ค่อยดีเลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะครับแวะทักทายกันได้นะวันนี้ก็เปิดบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับทักทายเกี่ยวก้อยกันไปนะครับทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะครับแวะทักทายกันได้นะวันนี้ก็เปิดบ้าน ผมทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ เน็ตบอกเน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม สวัสดีคุณเดชสวัสดีคุณมาร์คสวัสดีคุณเฟซบุ๊กนะครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับทักทายเกี่ยวก้อยกันไปนะครับทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับผม หน้าตาเราขึ้น มา ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมวันนี้ตัดผมหล่อมาครับ AI บอกหล่อเกินหรือเปล่าครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาทักทายกับน้องหล่อนะครับผม วันนี้หล่อขึ้นนะครับ AI สัญญาณไม่ดีบอก ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับทักทายเกี่ยวก้อยกันไปนะครับทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับ หน้าตาเราขึ้น มา เป็นยังไงน้องเน็ตไม่ค่อยดีเลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นยังไงน้องเน็ตไม่ค่อยดีเลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นยังไงน้องเน็ตไม่ค่อยดีเลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเลยนะครับผมเพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นยังไงน้องเน็ตไม่ค่อยดีเลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาทักทายกับน้องหล่อนะครับผม วันนี้หล่อขึ้นนะครับ AI สัญญาณไม่ดีบอก <laughs> เป็นยังไงนอนเน็ตไม่ค่อยดีเลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเลยนะครับผมเพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม กำลังใจไม่มีวันหมด ถ้าไม่งดส่งกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เป็นยังไงนอนเน็ตไม่ค่อยดีเลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเลยนะครับผมเพื่อนๆก็เปิดบ้านหลายท่านเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลัง